สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูนิดในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ 1. นักเรียนเข้าใจความหมายของคำราชาศัพท์ 2. นักเรียนนำคำราชาศัพท์ไปใช้ได้อย่างเหมาะสม 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนและการทำงาน คำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์ แปลตามศัพท์ว่าคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระราชา แต่ในปัจจุบันหมายถึงคำสุภาพที่นำมาใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลที่มีฐานะต่างๆ ซึ่งแบ่งเป็น 5 ลำดับดังนี้ 1. พระมหากษัตริย์ 2. พระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป 3. พระสงฆ์ 4. ข้าราชการผู้ใหญ่ 5. สุภาพชน คำราชาศัพท์แบ่งได้ 3 ชนิด คำนามราชาศัพท์ คำสรรพนามราชาศัพท์ และคำกริยาราชาศัพท์ค่ะ คำนามราชาศัพท์ คำนามราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์ มีหมวดเครือญาติค่ะ หมวดของใช้เครื่องแต่งกาย และหมวดร่างกายค่ะ หมวดเครือญาติ พระอัยกา ปู่หรือตา พระอัยยิกา สมเด็จพระอัยกี แปลว่า ย่าหรือยายค่ะ พระราชบิดา พระชนก พระชนกนาถ แปลว่า พ่อ สมเด็จพระราชชนนี พระราชมารดา พระชนนี แปลว่า แม่ค่ะ พระปิตุลา ลุง พี่ชายของพ่อ อา น้องชายของพ่อ พระปิตุจฉา ป้า พี่สาวของพ่อ อา น้องสาวของพ่อ พระมาตุลา ลุง พี่ชายของแม่ น้า น้องชายของแม่ พระมาตุจฉา ป้า พี่สาวของแม่ น้า น้องสาวของแม่ พระเชษฐา พี่ชาย พระเชษฐภคินี พี่สาว พระอนุชา น้องชาย พระขนิษฐา น้องสาว พระโอรส ลูกชาย พระราชธิดา ลูกสาว พระราชนัดดา หลาน พระชามาดา ลูกเขย พระสุนิสา ลูกสะใภ้ ต่อไปเรามาดูหมวดของใช้และเครื่องแต่งกายค่ะ พระกุณฑล ต่างหู พระธรรมรงค์ แหวน ฉลองพระบาท รองเท้า ฉลองพระองค์ เสื้อ พระฉาย กระจก พระสนับเพลา กางเกง ถุงพระหัตถ์ ถุงมือ ถุงพระบาท ถุงเท้า ฉลองพระเนตร แว่นตา พระวิสูตร ม่าน พระภูษา ผ้านุ่ง พระเขนย หมอน เรื่องคำราชาศัพท์ที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องคำราชาศัพท์ที่เกี่ยวกับหมวดเครือญาติและหมวดของใช้เครื่องแต่งกายนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ ชั้น ไว้ที่หัวบนกระดาษค่ะ บรรทัดแรก เขียนวันที่ เดือน พศ ให้เรียบร้อย ตัวเลขเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ เสร็จแล้วเว้นหนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้ กลางกระดาษเขียนคำว่าแบบฝึกหัดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะว่าวันนี้นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับอะไร มาดูคำสั่งกันค่ะคำสั่งให้นักเรียนเขียนชิดเส้นสีแดงนะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนหาความหมายของคำราชาศัพท์ต่อไปนี้นะคะเด็กๆสามารถหาคำตอบได้จากพจนานุกรมนะคะถ้าไม่มีพจนานุกรมสามารถเสิร์ชหาใน Google ได้นะคะแบบฝึกหัดมีทั้งหมด 14 ข้อค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ 1. พระอัยกา 2. พระบิตุรงค์ 3. พระบิตุลา 4. พระมาตุจฉา 5. พระเชษฐา 6. พระคณิษฐา 7. พระราชธิดา 8. ฉลองพระบาท 9. พระสุคน 10. พระสนับเพลา 11. ทรัพย์พระองค์ 12. ปั้นหนิ่ง 13. พระธรรมรงค์ 14. ฉลองพระองค์ คำราชาศัพท์ทั้ง 14 ข้อ เป็นคำราชาศัพท์ที่เกี่ยวกับเครือญาติและของใช้เครื่องแต่งกายนะคะถ้างานของนักเรียนเสร็จแล้วให้ขีดเส้นใต้งานให้เรียบร้อยนะคะเช็คงานของตัวเองว่าเรียบร้อยหรือเปล่าเขียนชื่อหรือยังนามสกุลเลขที่ห้องนะคะเสร็จแล้วถ่ายรูปให้ชัดและส่งไปที่ไลน์กลุ่มไปที่อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเรื่องของคำราชาศัพท์ในหมวดเครือญาติของใช้และเครื่องแต่งกายไม่ยากใช่ไหมคะเรื่องของคำราชาศัพท์ยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะแล้วใน EP หน้าเราเจอในเรื่องของหมวดร่างกายกันค่ะแล้วพบกันใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ